สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะคะรับชมข่าวสดๆของเราในช่วงนี้กับ Boon News on Zoom นะคะก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยได้ถ่ายทอดสดในตอนนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีผู้ที่ชมนะคะเข้ามาร่วมกันชมสดๆในตอนนี้มีการส่งกำลังใจกันเข้ามาแล้วก็บางท่านก็กล่าวอนุโมทนาบุญกันด้วยก็ถ้าใครสนใจนะคะที่จะ ดูทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังเราก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมกันได้นะคะทั้งทาง Zoom ตอนนี้สดๆนะคะรวมถึงทาง Facebook นะคะ Boon News แล้วก็ทาง YouTube นะคะข่าว Boon News นะคะเราก็จะได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญ ในกิจกรรมงานบุญต่างๆนะคะเพื่อจะได้ปลื้มใจด้วยนะคะไปพร้อมๆกันทั่วโลกเลยค่ะ นะคะอันนี้เป็นประชาสัมพันธ์งานบุญในตอนนี้นะคะที่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกันสั่งสมบุญไปด้วยกันนะกับทุนการศึกษาโครงการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าออนไลน์เพื่อที่เราจะได้ร่วมสร้างเยาวชนไทยของเราให้เป็นทั้งคนเก่งแล้วก็คนดี ซึ่งจัดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0944919916 และ 0911696455 ค่ะรับชมได้ทางสถานี GBN ทาง Zoom ทาง Facebook และทาง YouTube ค่ะ และทางด้านของ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะเราก็มีพิธีถวายทั้งอุปกรณ์การแพทย์ด้วยแล้วก็ยารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณรอาพาธออนไลน์นะคะซึ่งจัดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เช่นเดียวกันค่ะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด ซึ่งเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0944919916 และ 0971696455 หรือรับชมได้ทางสถานี GBN ทาง Zoom ทาง Facebook และทาง YouTube เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นบุญที่ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะมาร่วมกันเอาบุญ สุขภาพร่างกายอย่างนี้ในช่วงที่กำลังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะก็จะได้ทำให้เราเนี่ยมีอานิสงส์ตรงนี้ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มีช่องทางการทำบุญแบบออนไลน์นะคะซึ่งเราก็ประชาสัมพันธ์กันนะคะเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มาลองใช้ การทำบุญออนไลน์ดูนะคะซึ่งเป็นการทำบุญที่ง่ายมากๆนะคะสามารถทำได้ทั่วโลกเลยนะคะเข้าไปที่ donate.dkcmain.org นะคะก็สามารถเข้าไปสมัครนะคะ register ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเลือกทำบุญต่างๆได้รวมถึงได้ใบอนุโมทนาบัตรเป็นแบบออนไลน์นะคะเป็นดิจิตอลเนี่ยกลับให้เราเลยในทันทีด้วยนะคะสะดวกมากๆเลยค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านลองใช้ระบบตรงนี้ดูนะคะ มาต่อกันค่ะที่ Mission Possible ของเรากันนะคะเป้าหมายที่เป็นไปได้อย่างแน่นอนของเรานะคะในการกราบบูชาธรรม 80 ปีพระพ่อในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ รวม 10,000 ล้านจบ 1,000 ล้านคนและ 1 ล้านคนเต็มลานธรรมนะคะในวันนั้นค่ะก็ขอให้เราตั้งเป้าความสำเร็จของเราเอาไว้ในใจนะในทุกๆวันนะเมื่อเราได้ทำบุญสั่งสมบุญนั่งสมาธินะคะก็ให้มีภาพอย่างนี้อยู่ในใจของเรารับรองว่าเป้าหมายนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เรียนเชิญนะคะผู้มีบุญทั่วโลกค่ะเข้าร่วมกิจกรรมซูมเข้าสู่เป้าหมายซูม 20 ล้านในวันธรรมชัยวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันอุปสมบทของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะเรียกว่าเป็นการเกิดนะคะด้วย ในเพศสมณะของท่านก็ขอให้วันนั้นค่ะเรามาร่วมกันนะคะมุ่งไปสู่ 20 ล้านซูมไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะมาเข้ากิจกรรมดีๆของเรากันบ้างนะคะที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีก็ได้ร่วมกันนะคะกับที่วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและก็เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกซึ่งท่านก็ได้ลงพื้นที่นะคะมอบชุดอุปกรณ์นะคะการจัดทำเตียงผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 100 ชุดแก่องค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะนำโดยพระมหานพพรปุญญชโยเปรียญธรรม9ประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรได้มอบชุดอุปกรณ์นะคะจัดทำเตียงผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 100 ชุดให้กับนายพีรพงศ์ศรียพันธ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาและนายสุพันธ์ผ่องแผ้วรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาเพื่อสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิด -19 ชุมชนหรือที่เรียกว่า Community Isolation องค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีณอาคารโถงช้างวัดพระธรรมกายค่ะ โดยพระมหานพพรปุญญชโยได้กล่าวว่าชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงที่ส่งมอบให้ในครั้งนี้นะคะก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์เมื่อวันจันทร์ที่2สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อความสุขสวัสดีการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยโควิด -19 ซึ่งที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ก็ได้จัดทำเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ส่งมอบศูนย์ดูแลผู้ป่วยและโรงพยาบาลสนามแล้วจำนวน 11 แห่งรวม 728 ชุดนะคะ รวมมูลค่าทั้งสิ้น 1,820,000 บาทแล้วค่ะ นี่ก็เป็นกำลังใจนะคะที่คณะสงฆ์ได้แสดงความห่วงใยนะคะต่อชุมชนแล้วก็ได้ส่งมอบเครื่อง เรียกว่าอุปกรณ์รวมถึงเตียงด้วยนะคะในการทำโรงพยาบาลสนามเหล่านี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีมูลนิธิธรรมกายแล้วก็ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายด้วยค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุ เป็นกำลังใจค่ะ มาต่อกันนะคะซึ่งในวันเดียวกันนี้นะคะทีมงานก็ได้มอบถุงยังชีพซึ่งในถุงก็มีข้าวสารอาหารแห้งจำนวน200ชุดส่งแรงใจช่วยเหลือผู้ที่ประสบกับการป่วยนะคะโควิด -19 ที่ต้องกักตัวในบ้านที่เรียกว่า Home Isolation และก็ผู้ประสบความยากลำบากในการที่จะประกอบอาชีพต่างๆนะคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างนี้ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ โดยคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนำโดยพระมหานพพรปุญญชโยเปรียญธรรม9ประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรพร้อมด้วยคุณองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้มอบถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งจำนวน200ชุดส่งแรงใจช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ที่ต้องกักตัวภายในบ้านหรือ Home Isolation และผู้ป่วยรวมถึงผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีโดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์นายอำเภอเมืองปทุมธานีพร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ธรรมวัฒน์ปลัดอำเภออาวุโสอำเภอเมืองปทุมธานีและว่าที่ร้อยตรีบุญส่งเนียมหมวดปลัดอำเภอเมืองปทุมธานีเป็นผู้รับมอบณที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะที่แสดงให้เห็นถึง การร่วมกันส่งแรงใจนะคะจากคณะสงฆ์ไปถึงชุมชนรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะเรียกได้ว่าเป็นความปลื้มใจนะของทุกคนเลยนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ และต่อเนื่องกันเลยค่ะที่คุณองค์อาจธรรมนิธานะคะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกแล้วก็มอบถุงยางชีพส่งแรงใจเพื่อสู้ภัยโควิด -19 จำนวนถึง300ชุดด้วยความห่วงใยนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและครอบครัวด้วยไปรับชมภาพแห่งความปลื้มปิติใจนะคะในการที่ส่งกำลังใจอย่างนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมยังคงพาทุกท่านติดตามบรรยากาศของการส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ไปด้วยการใส่ใจห่วงใยดูแลกันและกันนะครับ ทุกท่านครับที่ผ่านมานั้นคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้ร่วมเคียงคู่เคียงข้างทั้งกับผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งกับพี่น้องประชาชนที่ต้องประสบความยากลำบากในการดำเนินชีวิตด้วยการส่งแรงใจมอบถุงยังชีพบ้างสนับสนุนสิ่งของจำเป็นเวชภัณฑ์ต่างๆบ้างซึ่งสิ่งนี้ก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับในอีกมิติหนึ่งก็ได้สนับสนุนหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาสังคมในการหนุนเสริมเพื่อส่งเสริมการดำเนินงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับได้มีโอกาสมาหนุนเสริมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่มีความสำคัญในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนั่นก็คือที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงครับ วันนี้ได้นำเอาถุงยังชีพซึ่งภายในบรรจุด้วยข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำมาส่งแรงใจให้กำลังใจ กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั่นก็คือทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านของสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนอกจากนี้ยังปรารถนาที่จะส่งกำลังใจไปถึงครอบครัวที่ตอนนี้ก็มีประสบกับภัยโควิด -19 กันจำนวนหนึ่งนะครับโดยในวันนี้นะครับมีพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาทผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงและคณะ ได้ให้เกียรติในการรับมอบเพื่อส่งต่อถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวเป็นสาธารณสงเคราะห์สืบไปครับ นอกจากนี้นะครับยังร่วมหนุนเสริมด้วยการสมทบอาหารปรุงสุกใหม่จากโรงครัว 71 ปีของวัดพระธรรมกายเพื่อมอบเป็นแรงใจเป็นกำลังใจดูแลช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาได้ส่งมอบมาตั้งแต่วันที่ 12 จนกระทั่งถึงวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 รวมจำนวน 1,500 กล่องด้วยกันครับถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งหรือแม้กระทั่งอาหารปรุงสุกใหม่ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการทำให้เกิดขึ้น แล้วก็ได้มีการส่งแรงใจ นั่นก็คือท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญ ที่ได้มีส่วนร่วมในการสมทบวัตถุดิบ ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆกับทางโรงครัว 71 ปีของวัดพระธรรมกายนะครับ ท่านมีปรารถนา ที่จะร่วมสั่งสมบุญในการถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายร่วมกับภาคีเครือข่ายก็มีกุศลเจตนาในการส่งมอบสิ่งเหล่านี้นะครับมาถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่มาถึงพี่น้องประชาชนเป็นบุญต่อบุญได้บุญกันหลายชั้นเลยนะครับดังนั้นต้องขออนุโมทนาบุญและขอเชิญชวนให้ได้มีส่วนร่วมแล้วเราจะได้มาปลื้มกับคำทิ้งท้ายในสภาวะนี้ที่ว่าผลบุญเป็นของทุกท่านผลงานเป็นของทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับคุณองค์อาจธรรมนิธาค่ะที่ได้ลงพื้นที่นะคะไปเก็บภาพบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะให้เราได้ปลื้มใจแล้วก็เป็นการส่งกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะสาธุค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันสักนิดนึงนะคะที่ข่าวของกิจกรรมดีๆจากทางองค์การพุทธโลกและก็เครือข่ายซึ่งได้จัดงานสัมมนาวันสมาธิโลก World Meditation Day Forum ผ่านทาง Zoom Application โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยและองค์กรพุทธหลากหลายนิกายทั่วโลกมาร่วมเสวนากันเพื่อเฉลิมฉลองวันสมาธิโลกที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาองค์การพุทธโลกและเครือข่ายได้จัดงานสัมมนาวันสมาธิโลกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันสมาธิโลกเพื่อให้ผู้ชมได้ตระหนักถึงความสำคัญ และคุณประโยชน์ของการนั่งสมาธิเพื่อให้เกิดความสุขจากการนั่งสมาธิเป็นความสุขภายในอันจะนำมาซึ่งสันติสุขภายนอกได้อย่างแท้จริง ในพิธีนะคะก็เปิดให้สาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พร้อมๆกันผ่านซูม นะคะและหลังจากนั้นก็ได้รับความเมตตาจากพระพรชัยพลวธรรมโม ดร.หัวหน้าศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลก เล่าประวัติความเป็นมาของวันสมาธิโลกและกล่าวต้อนรับสมาชิกผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านก่อนที่วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากนานาชาติรวมถึงดาราภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงนะคะอาทิดร.กากันมาลิกคุณโคบากาเดอาจารย์ปรีติบาไร อาจารย์จากวิทยาลัยเมืองนาคปูได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับความสำคัญของสมาธิว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจทำให้มีพลังจากภายในส่งเสริมอารมณ์ทางบวกช่วยให้มีสติปัญญาดีและเป็นการเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ผ่านทางสายกลางโดยการเจริญสมาธิภาวนา นอกจากนี้นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยต่างๆยังได้นำเสนอหลักฐานงานวิจัยหลายแห่งที่ชี้ให้เห็นว่าการเจริญสมาธิ สามารถที่จะลดอาการทางจิตที่ไม่พึงประสงค์ได้เช่นโรคซึมเศร้าเป็นต้นซึ่งตอนนี้เป็นกันเยอะมากนะคะในการนี้นักวิชาการได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของตนเองที่ได้ฝึกสมาธิและได้สนับสนุนให้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาได้นั่งสมาธิกันทุกวันเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเองให้เข้าถึงความสุขภายในได้อย่างแท้จริง และจากนั้นพระพรชัยพลวธรรมโม ด็อกเตอร์ก็ได้เมตตานำวิทยากรและสาธุชนทุกท่านในซูมร่วมกันนั่งสมาธิ ทำใจให้หยุดนิ่งและแผ่เมตตาให้กับชาวโลกและสรรพสัตว์ ให้พ้นจากทุกภัยและมีความสุขกัน โดยงานสัมมนาวันสมาธิโลกก็ยังคงจัดอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาจึงขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะให้มาร่วมกันสัมมนาในวันนี้นะคะโดยสามารถรับชมได้ทาง Zoom Application ที่ zoom072.com/wab/1 หรือ Meeting ID 89372431986 และในวันนี้พระพรชัยพลวธรรมโม ดร.หัวหน้าศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลกอย่างได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของวันสมาธิโลกอีกด้วยและให้เห็นถึงความสำคัญของการทำสมาธิไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
World Meditation Day is a day of great significance for Buddhists and people throughout the world.
As meditation is a universal practice that everyone can engage in regardless of race, religion, culture, age, or gender. The origins of World Meditation Day can be traced back to the atomic bomb that was dropped on the people of Hiroshima, Japan, on the 6th August 1945, the deadliest in human history. The catastrophic event of World War II led nation states and their people to realize the hazards of war, leading to the establishment of a federal organization for keeping the world peaceful. The organization is the United Nations. At the General Conference of the World Fellowship of Buddhist Youth in 1988, the 6th of August was declared as World Meditation Day. A day to unite Buddhists and people around the world to meditate together to create world peace through inner peace. Every year, Buddhist organizations around the world meditate together on this day to dedicate merit to the lives lost in war. Wat Phra Dhammakaya and the Dhammakaya Foundation have also jointly organized events to commemorate World Meditation Day, held every first Sunday during the month of August for more than 30 years now. This year, humanity faced difficulty from a different kind of war, COVID-19. To protect ourselves, we should make every day World Meditation Day as part of the new normal. Stop thinking for a still mind at the center of the body, and the inner peace that arises within us all will lead to sustainable peace for the world.
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกนึกถึงนะคะการที่เกิดสงครามโลกนะตั้งแต่สมัยครั้งสงครามโลกครั้งที่2นะคะทำให้เห็นถึงความ ความโหดร้ายของสงครามเหล่านั้นแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดการที่เราได้มารวมใจนะคะเพื่อที่จะหยุดนิ่งทำใจของเราให้ผ่องใสนะคะสันติภาพภายในเกิดขึ้นแล้วสันติภาพโลกก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงค่ะนี่ก็เป็นที่มานะคะของวันสมาธิโลกก็ต้องขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์พระพรชัยพระวธรรมโมด็อกเตอร์ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลก WAB นะคะที่ได้จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นนะคะแล้วก็เล่าถึงความสำคัญความเป็นมาของวันนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะเรามาต่อนะคะกันที่กิจกรรมงานบุญกันบ้างนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้อนุโมทนาบุญกันมีจิตใจที่ผ่องใสนะคะกับงานบุญในวันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะกับพิธีบูชาข้าวพระโดยกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เมื่อวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ตรงกับวันพระแรม8ค่ำเดือน8คณะกัลยาณมิตรสันติสุขเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานำโดยกัลยาณมิตรธรรมพรประมวลโกศลยุทธได้ร่วมกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระซึ่งได้จัดพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากช่อง GBN และระบบ Zoom โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิและรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า สำหรับการร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นอกจากจะสร้างความสามัคคีในหมู่คณะกัลยาณมิตรแล้วก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจเพื่อเป็นวัคซีนป้องกันภัยจากโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นการให้วัคซีนทางใจนะคะที่เราสามารถที่จะกระทำได้ด้วยการสั่งสมบุญนี่แหละค่ะทั้งทานศีลและก็ภาวนาโดยเฉพาะบุญใหญ่ประจำเดือนนะคะซึ่งก็คือบุญบูชาข้าวพระที่จัดขึ้นนะคะแค่12ครั้งใน1ปีเท่านั้นเองก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะกัลยาณมิตรที่ชุมชนสันติสุขเบตงด้วยค่ะสาธุ เอาละค่ะในช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามข่าวสารงานบุญในต่างประเทศกันบ้างนะคะซึ่งก็ได้ส่งกิจกรรมดีๆมาให้เราเนี่ยได้รับชมกันต่อเนื่องเลยโดยวันนี้ค่ะเราจะไปเริ่มกันที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนส์ประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลทางออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ คณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนส์ประเทศเยอรมนีได้ร่วมกันจัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในการนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องการเวลาผ่านไปเร็วนักไม่ควรประมาท ความตายมีได้ทุกวันเวลาแต่ก่อนที่เราจะละโลกขอให้เราได้เข้าถึงธรรมเพราะว่ากายมนุษย์นั้นสำคัญนักเป็นกายที่รองรับการเข้าถึงธรรม ซึ่งรองรับได้ดีกว่ากายอื่นเมื่อมีกายมนุษย์อยู่ก็ทำให้เต็มที่ทั้งทานศีลภาวนาเราจะได้สมกับที่เกิดมาสร้างบารมีจากนั้นก็เป็นพิธีทอดพระป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลโดยมีกัลยาณมิตรคัชราพรไทเส้นและกัลยาณมิตรดวนโมครัตน์นำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญวิหารทานมีกัลยาณมิตรนวลจันทร์เพทรีและกัลยาณมิตรสมจิตโชเดอร์นำกล่าวคำถวาย และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารมีกัลยาณมิตรสมจิตฟิชเชอร์กัลยาณมิตรสุรินทร์แคพันดุงและกัลยาณมิตรประเพียรแทรัสเทเกอร์นำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัชมีกัลยาณมิตรเสน่ห์เพ็ญบุญและกัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากรนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้ทุกท่านนะคะก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านเลยค่ะสาธุ นะคะนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆนะคะที่วัดพุทธนอสไรเวสฟาเรนนะคะในพิธีบูชาข้าวพระก็จะเห็นว่าทุกที่นะคะได้จัด ไทยธรรมอย่างประณีตเพื่อที่จะได้น้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเป็นประจำในทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะอย่างที่บอกนะคะปีหนึ่งมีเพียง12ครั้งเท่านั้นดังนั้นนะคะทุกท่านทั่วโลกนะคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกจึงได้ตั้งใจแล้วก็ ร่วมบุญนะคะจัดอาหารหวานคาวที่ประณีตอย่างนี้เนี่ยอย่างเต็มที่ค่ะนะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ และค่ะเช่นเดียวกันนะคะกับที่วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดพระป่าเพื่อเติมเต็มกฐินบำรุงวัดค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อสืบสานอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมรวมใจ ก็ได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมทั้งถวายไทยธรรมแล้วก็เทียนเข้าพรรษานะคะโอ้ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นเทียนที่แกะสลักมาอย่างสวยงามเลยและถวายเครื่องสักการะดอกไม้บูชาธรรมเนื่องในวาระครบรอบ52 ปีวันธรรมชัยด้วยแล้วก็รวมถึงพรรษา 53 ของหลวงพ่อธรรมชโย และกิจกรรมพิเศษที่ทุกท่านต่างรอคอยมาตลอดทั้งปีก็คือช่วงเวลาแห่งการรื้อผังจนนะคะสร้างผังรวยตามแบบอย่างของบรมเศรษฐีคู่บุญวิชาธรรมกายนั่นก็คือพิธีทอดผ้าป่าเติมเต็มกฐินวัดพระธรรมกาย ซึ่งที่วัดพระธรรมกายโตเกียวนะคะก็จัดขึ้นนะคะนั่นสมกับการรอคอยค่ะรวมถึงกฐินธรรมชัยประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกแห่งฤดูกาลเข้าพรรษานี้โดยท่านประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าและจตุปัจจัยไทยธรรมก็คือกัลยาณมิตรดร.เทระโกะอิจิมะกัลยาณมิตร จันจิราโนโมโตะและกัลยาณมิตรอุไรอิชิดะ วันนี้นับเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งนะของชาวญี่ปุ่นนำโดยดร.เทราโกะอิจิมะชาวญี่ปุ่นคนแรกเลยที่ได้ทุ่มสุดใจถวายปัจจัยปิดกองกฐินธรรมชัยจนสำเร็จเป็นอัศจรรย์โหสาธุนะคะเพราะปกติจะมีแต่คนไทยนะคะที่ทุ่มขนาดนี้แต่ว่านี่เป็นชาวท้องถิ่นคนแรกเลยและได้ภาวนาตนเป็นประธานเอกพระป่าบริวารกฐินธรรมชัยของวัดพระธรรมกายโตเกียวประจำปีนี้อีกด้วยสร้างความปลื้มปิติแล้วก็กำลังใจให้กับทุกท่านท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่รุนแรงอย่างนี้นะคะ นะก็ยังมีข่าวบุญดีๆให้หัวใจของชาวญี่ปุ่นนักสร้างบารมีเนี่ยไม่หวั่นไหวแล้วก็ยังตั้งกองกฐินรับผ้าไตรกฐินบำรุงวัดไปอธิษฐานจิตสร้างผังสำเร็จกับชีวิตเอาบุญกฐินนี้นะสู้ภัยโควิด -19 กันอย่างไม่ท้อถอยกันเลยค่ะสาธุค่ะ เราสามารถที่จะตามดูรายการย้อนหลังกันได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะก็จะได้ไม่พลาดนะคะทุกรายการดีๆที่เราสนใจค่ะ นี่ก็เป็น กิจกรรมงานบุญทั้งหมดนะคะรวมถึง ข่าวซูมนะคะที่เราประชาสัมพันธ์ไปเพื่อจะให้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการที่จะสู้กับวิกฤตในช่วงนี้ไปด้วยกันพร้อมทั้งทำใจให้ใสๆได้ตลอดทั้งวันนะคะด้วยการร่วมกิจกรรมซูมไปกับเราค่ะวันนี้ Boon News on Zoom ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 14 น.ถึง 15 น.โดยทุกท่านสามารถที่จะรับชมได้ทาง zoom072.com/od/5 หรือ Meeting ID 98380173199 Passcode 072 หรือห้อง Zoom ที่ท่านสังกัดอยู่และสามารถดูย้อนหลังทบทวนกันได้ที่ YouTube ช่องข่าวบุญ นิวส์และทาง Facebook Boon News นะคะสำหรับวันนี้ค่ะขออนุโมทนาบุญและสวัสดีนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ